นะครับรอวันที่เจ้าของร้านจะชนะอยู่นะครับ เมื่อกี้ทอยแล้วเอาควาเริ่มก่อน
อีกข้าง 48
โอเคนี่
เข้าเทิร์นจั่ว
เจ็ดสาม
58 ตอนนี้ 23 53
ผ่านเลย
ไรสกิลตัวเริ่มจั่วหนึ่ง
51 จัว 63 ก็
สกิลเปิดห้าหาสาม
ผ่านแล้ว
ชิงคุก โอเครัน
ให้ตี
ไลท์ให้
ขอมือหนึ่ง
เลือกไว้หนึ่ง
ทิ้งตัวเองแล้วกัน
ใบ ไปเลย
จบเทิร์นครับ
น่าจะแตกแล้วว่ะ
รอ
เชี่ยลืมใจจั่ว
มีหนึ่งเหรอ
ไลท์
หนึ่งเอา
ควิกชิลมาจัวหนึ่ง เอ้ย
ไม่ได้เปิดแล้วนะ
เออจัวถูกแล้วนี่ป่ะ
อันนี้ขังไหม
ใช่โซบลัสหนึ่ง
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ยังไม่ได้จั่วจากอะไรใช่ไหม
มัน
พี่จั่วมืออย่างเดียว
แล้วก็
เป็นหน้า
อันนี้มี skill รู้สึกจำไม่ผิดนะ
ไม่ได้
เมื่อจบการที่โจมตีถ้าโจมตีฮิตจั่วการ์ดหนึ่งใบ
เหลือสาม อันนี้พี่มีใบ 15
เลือกการ์ดจาก drop zone คู่แข่งอ๋อตัวนี้นี่เองเนี่ยไป
23
บายเลือกเราบายการ์ดใบนั้น
โอ้
10
ถ้าคุณบายหนึ่งใบ และอยู่นี้อยู่บนช่อง rear อ๋อ
18
โอเค
ไม่ป้องกันมาเลย
เปิดห้าหาสามโอ้เจอ
เกียร์สามครับ
เอาทิ้งด้วย
อ๋อ
20
นับคี
คอย
เจอ
เกียร์สามเหมือนกัน
โอเคหนึ่ง จบ สอง
ทิ้งหนึ่งใบ
สแตนแอนด์รอ
สี่
โอ้โห ทิ้งหนึ่งใบ
ห้าหก
ทิ้งตัวนี้แล้วกัน
ทิ้ง
เจ็ด
ใบนี้
เหลืออีกหนึ่ง
ไร
6 7
โชว์เกียร์สามสามใบจั่ว
ทิ้งตัวนี้
8 9 10
ตัวนี้ที่จั่วนะ
ก็ยิง
11 12 13 14
ใบนี้คาร์บัส
เฮ้ยตัว
การถ้าการโจมตีนั้นฮิต
16 โอเคสองใบมิด
โซบัสหนึ่ง
จั่วการหนึ่งใบเลือกอ๋อแล้วก็ได้เทคด้วยบายการ
23 ใช่ไหม
แปด
นั้น
คอเกียร์สามหนึ่งใบ
โอเค
คอ
สาม
แสดงว่าถ้าเกิดอยู่ van ไม่เสียอะไรเลยอ่ะ van hit จั่ว
มิด
เท่าไหร่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวขอเช็คให้ก่อนอ่ะผมจ่าย 3กับตัวเอง
16
16
แล้วก็ผมโซบัสหนึ่ง
คีออกข้าง
18
เจอเข้า
เจอครับ
18 2ที่พีจี
เออ
draw
โอ้โห
แล้วก็จะลงมา
ดาเมจเกียร์สองครับ
skill ได้จั่ว
เทคเข้าโซตัวเองชี้ไว้นี่หนึ่ง
เลือกการ์ดจาก drop นะ
ตีไม่แรงพอ
drop ใครวะดูก่อนดิ
เจาะมือไม่ แตก
drop zone คู่แข่งหนึ่งใบบาย
แบทเทิลเลย 25 แวนการ์ด
มีเกียร์สามกับเกียร์หนึ่ง
เฮ้ยแต่ว่าทำได้ดี
ปล่อย
เอาหนึ่งแล้วกัน
แต่ว่า
เช็คเลย
สเว
ทำได้ดี
สามไม่น่าจะได้ถูกแล้วผ่านไป
ตก่อนแล้วก็มันจบตั้งนานแล้ว
สกิล
ฮะ
สเวตมันจบตั้งนานแล้ว
ตัวนี้คาร์บัสก็คัตเตอร์ชาร์จหนึ่ง
เข้าเทิร์นจั่ว
โซชาร์จหนึ่ง
แพ้ตั้งนานแล้ว
มันจบตั้งนานแล้ว
อันนี้จะเป็น 23
มันโหดนะแต่เด็กมันแข็งมากเลย
โอเค ไร
ฟอนต์ทิเกอร์
ไปล้นๆเลย
ที่พลังข้าง
แข็งมือล้วนๆเลยอะออเดอร์มันโจหนัก
9,000
ไม่เอาเข้านะเข้าก็
เทอละสามอ่ะ
จบการต่อสู้โซ
ปล่อยไปปล่อยไป
ได้
ก็
ชาร์จหนึ่ง
ไอเสือก็เทิร์นละ
รอ
บัสหนึ่ง
สี่
พลังแวน
อีกแล้ว
ชาร์จหนึ่ง
จวนหนึ่ง
หมุนพีจีได้ด้วย
จวน
นั่นแหละเมื่อกี้พีจีกี่รอบ
อันนี้จะเป็น
โคตรเยอะ
ออเดอร์หมุนพีจีเทิร์นละใบ
15 20 40แวนการ์ด
ปล่อย
โอเค
จบเธอ
ลงมาบวก 5,000ตัวนี้
ช้าไป
โอ้โห
ตัวนี้ฮิตโซบาจั่ว
โลกกวนตีนยิบหาย
โอ้โห
เปิด5หาอีเรเซอร์
ตรงคอนเซ็ปต์นี้แหละแต่ว่า
อุ้ย อีเรเซอร์อีกแล้วต้องทิ้งมือไหมดูก่อนดิ
แล้วก็ใบนี้มีสกิลรีซิตแล้วไม่โดน
แข่งไม่ได้
ใช่เห็นไม่ได้
ไม่ต้องอีกแล้ว
อ๋อต้องทิ้งนะจ๊ะถ้าเอาขึ้น เล่นตัวใหม่แล้วกันนะครับทิ้งไปไหนดีอ่ะทิ้ง2ตัวนี้ เราสับของการ
โอเค
โซบลัสหนึ่ง เคาน์เตอร์นะ จัวหนึ่ง โอ้โหแม่เย็ด
โอเครู้แล้วตัวอะไร
อ่ะ
รู้เลย
ฮิตจัวอีกแล้วทั้งเกรดหนึ่งเกรดสองเลย
มา
ผมไม่กาด
แต่ตอนนี้ต้องโซบาส
ไม่กาดครับ
ไม่กันนะ
20
หนึ่ง damage heal trigger
นี่ผมมีออเดอร์ในการ
อยู่ได้
ได้
ยาว
พลังแรง
แวนการ์ด
ๆถ้ามีออเดอร์ในการรีเวอร์ยาวๆดาบใช่ไหมที่มัน
โซบาจัวผ่านเลย
28
กาดสองทีอะ
อ๋อ
ที่มันกาด
Stand and draw
เสร็จมันกาดเสร็จมันละ
มันกาดแล้ว
28
ยื้อยาวๆเลย
โคตรโหดอ่ะ
แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นโอเวอร์มืดด้วย
34 เอ้ย 33
ไร
ผมจะเช็คและยูเหมือนเดิม
XC2
ก็ต้องใส่โอเวอร์มืดอะไรนะเพราะเด็กมัน
โจหนึ่ง
38
แบบว่าไม่ได้ต้องการบวก
5,000 43
ยังไม่ได้เปลี่ยนไม่เป็นไร
สองได้ อันนี้33ใช่ไหม
เล่นยังไงดี
บวกหมื่น
คอ
บวกหมื่นเป็น23แล้วก็บวกอีกหมื่นเป็น 33
33 สองได้สองได้ อันนี้ให้
ให้ทุกอย่างเลย หมดตัว
โอเคอุ้ยสองที่
บวกให้ทุกอย่างเลย
อุ้ยสามแดม โอ้ดอตาย โดนดับเบิลคี แต่
เดี๋ยวเปลี่ยน
แต่สลิปปี้การ์ดก็น่าสนใจ
นาที อะไรนะ
สลิปปี้การ์ดก็น่าสนใจ
สลิปการ์ด
ผมขอเริ่มก่อน
เอาอะไร ต้องหาสลิปการ์ดมาใส่แล้วอ่ะ
จะรางวัลเด นี่แหละ
พี่พูดถูก
แต่ผมขอต้องวิว
นี่
ยิง
ได้ได้
ยิงซื้อเลย
อ่ะ
มันต้องใช้ลำบากตัว
โนรัน
สองสาม
นี้เข้าใจอยู่
ตลอดเลยใบนี้ตลอดเลย
ไม่ได้เท่าไหร่
หน้านี้ตลอดด้วย
เดี๋ยวนะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ไร
สองสาม
เอาเสิร์ชก่อนแล้วค่อยจั่ว
สี่ ห้า หกเจ็ดโอเค
เอายังโอเคนะ ได้จัดมา
เควสครบ
เว้ย
เกิดลังโจร
โอเคทำให้ปลาไหลเปิดก่อน14ครับ สกิล
จั่ว
ตีครั้งแรกบาสหนึ่ง
แว่นแปด
ตัวเองบวก 5,000
อืม อันนี้ไม่กดเทคอะไรเลยนะ
ไม่กดฮะ
โอเค
ที่เป็นเกรดสอง
สกิลเซอร์เคิลครับ
ปล่อยเลย ทิกเกอร์ดิ ยัง
ใส่ไซเคิลสองแบบนั้น
อันนี้ครั้งที่สอง
จี้เป็นสาม
19ครับ
ทิกเกอร์ดิ ยังเอาอีกแล้วนี่ไหลตายอีกอะ ต้องการบ้างแล้ว
โอเคแวนตีครับ 12 2ได้
สิบใบ
12เหรอ
สิบใบ
ไม่ครับ
12
สองไลท์
29
สาม
29 อันนี้จะเป็น2 ไดใช่ไหมแต่น้องมันออเวนได้เรื่องของเรื่องอ่ะ
ทิ้ง ลังโจร ไลท์สกิล เปิด
น้องออเวนได้อย่างนี้ดีกว่าไม่ประมาท PG เลย
โอ้โห
น้องออเวนได้เดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อนทิ้งไปไหนดี ทิ้งอ่ะไปนี้
สกิล ลังโจรได้จากหลุมได้
โอเค
PG เลย
ได้เช็ค draw
ออเดอร์เปิดเจ็ด
อ๋อ
จั่วก่อนค่อยว่ากันจั่วก่อนจั่วก่อนคิดก่อนไม่เป็นไร
หนึ่งสอง
ไม่
อ่ะ
สี่ห้าหก โอ้โห
ผมออแวน
หน้าเข้าเลยกว่า
ออเวนนะ
ครับ
บอกไปหนึ่งลูก
เปลี่ยนไปเกตหนึ่ง
ใช่มือแย่จัด
โอเค
ถ้าเป็นเงือก
ครั้งที่สามโอเค
มันจะว่า ไม่ได้รีบด้วย
ฝั่งนี้ครั้งที่สี่
เกียร์สองบัสหนึ่งเปิดห้า
17 ครับ
หาชาโดว์เพลินใช่ไหม
17 ขอหมื่น
เหลืออันเดอร์คัฟเวอร์หนึ่งใบ หยิบ
ยังตัวแวนโลกโกงเกิน
ไม่มันไม่ได้บอกห้ามเสิร์ฟ
ให้หมื่น
โอเค
เลยยิงตัวเอง
แล้วก็อันนี้ครั้งที่สี่ skill van ครับทิ้งที่สี่ทิ้งสองใบ ลุกตัวเอง
บอร์ดเต็มเลยเหรอถึงจะ
แล้วก็ van ตีครั้งที่ห้าอีกทีหนึ่ง
น้องเช็ค2ได้แล้วเมื่อกี้ไม่เจอคิ
หมื่นแวน
เจอคีเจอ draw ไปเดียวให้ van 22
ก็ได้จวด
22เจอเข้านั่นเหรอ
ไป สกิลเซอร์ออเดอร์
ไอ้ได้เดียว
อาบาหนึ่ง
ปล่อยเจอคิก็ไม่แพ้
อ๋อลืม skill นี้ด้วย
ทำไมสลับเหรอ
ใช่สลับ
อ่ะสลับมาให้สลับให้สลับไม่เป็นไร อ๋อจะได้มาตีอันนี้พี่แบงค์พี่บ่อย
เช็คเกียรติหนึ่ง
ผมต้องเต็มบอร์ด
ติ๊กเกอร์ดิ
ให้จั่วแค่
กิปาลัง
โอ้โห
มาสักที มาสักทีก่อนจะมา
ครั้งที่ห้า อันนี้ วุด แล้วก็ครั้งที่เจ็ด
ห้าออเดอร์
วืดเหรอ
พี่ชุบไม้หมดเลยสองตัว
มัน 17
อ๋อ 17เองอะไม่ได้บวกอะไรนะโอเค
แล้วก็ผมจั่วสอง
แล้วก็อันนี้เห็นเดีย เห็นเพื่อนนอนสี่ใบขึ้นไปบวกอีก15,000 เป็น
จีผมเป็นหก
24
อืม
24
อ่ะสี่13ยิงสองใบเลย ใบนี้ใบนี้
15,000
แวน
โซสองใบ
จีผมเป็น
เอาไว้
น่าจะกันไหว
8แล้วก็ดีไทยหนึ่งจีผมเป็น9
อืม
ให้ 15,000 เลย
โอเค skill van เขาหนึ่ง
สองได้เลย
ไม่มีเช็ค
ทิ้งเกียรติหนึ่ง
ขี้ ทุกอย่างไว้ข้างนี้
เว็บสุดท้ายแล้วใช่ไหม
จ่ายสี่จี้เหลือห้า
สุดท้ายครับ 22ได้เดี่ยว
22
พี่จวนหนึ่ง
อันนี้19แล้ว19 39 อันนี้ก็มิดแล้วนี่หว่า
แกนออกมา
เดี๋ยวนะ
นะ
กำลังคิดเอามิดให้มิดให้มันพอดีไงถ้า
แกนออกมาที24 ยิงตัวนี้
อันนี้ 19
แล้วก็ผม
อันนี้ 34ก็มิดแล้วไหม
34มิดแล้ว
20
โอเค
นี่
แค่คิดเดียว
เช็ค
25
ข้างนี้ 38สองคิด
สาม เขียนจบเตือนครับ
20ไป แล้วก็พีจี
แล้วก็จบเทิร์นจ่าย 5จี้จั่ว
Draw
อะไร
ก็เดินจบ
อันนี้ไปก่อน
มือห้าใบ
Eraser มาเลย
ทิ้งสอง ไลท์สามสกิล
Excel 2 เหมือนกันสาย Excel เจอกันอย่างนี้
เอ๊ะได้ไปไหนแล้ว
หายไปแล้ว
อยู่ในนี้เปล่า
ไปแล้ว
อันนี้เดี๋ยวนะขออ่านก่อน
เริ่มเลย
เมื่อถูกบาย
ไล่เอาด้วยจากหลุม
ในเทิร์นคุณ
ตอนนี้จี้เป็นเก้า
จากที่อื่นนอกเหนือจากกองการ์ด ค้นหาคู่แข่งค้นหาโอเค
ห้า หก
ทุกครั้งที่มีการบายปั๊บน้องต้องหาจากกองการ์ดอีกหนึ่งเพื่อที่จะบายมันนะ
เอาหนึ่งใบ
จากกองการ์ดคุณเลือก unit ของคุณอยู่ในระดับ 5,000ถ้าไม่มีการบายจะบวกหมื่นแทนการ5,000โอเคเอาทีละ
จากนั้นจ่ายที่สอง
step อันนี้เมื่อทำอะไรเมื่อถูก ride โอเคอันนี้ไม่มีผล เอาทีละอย่างทีละอย่างดูดิมันมีตัวทำให้ บายใน main ได้เลย
เอาเข้าได้หนึ่งใบหนึ่งสองสาม
ไอ้นี้ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง
หนึ่งใบเข้า
คู่แข่ง เริ่มพอบายเสร็จคู่แข่งหนึ่งใบเคลื่อนย้ายมาโอเค บาย
โอ้โห อะไรซะด้วย
ไปเลยแล้วก็อันนี้กดเทคก่อนเคาน์เตอร์บาร์โซบาร์ อ่ะน้องหาจากกองการ์ดเลยปลาไหลถ้ามี
เจ็ดสองชาร์จเปิดห้า
บายอีกช่วยรีกองนะเนี่ย
สามสี่
เออเนาะ
มาช่วยรีกองนะ
ไม่เราเลือกไม่บายก็ได้ใช่ไหมมันบอกไม่เกินหนึ่งใบ
ไม่เกินใช่แต่พี่จะบาย
แต่ว่าพี่จะได้หมื่น
ไม่คือจะบายอ่ะคือมีเท
ไป
ฮะ
คนี้ต้องบายแล้วแหละนั่นเดี๋ยว
พี่ได้วันนี้พี่อยู่ได้ยาวเลย
อ๋อติดด้วยนะ
คือเขาตะบ้านหนึ่งพวกบวกมือมันจะดูแบบว่าธรรมดาไป
น้องจะต่อไหม ไม่ มาก
ได้
ให้เด็กได้รู้หน่อยว่าการบายมีประโยชน์
18
เดี๋ยวเราก็ไม่เจอตัวนั้น
ข้างที่20,000 โอเค
เดี๋ยวไม่น่าจะต้องเดี๋ยวดูก่อนว่าพี่มีบายอีกไหมนะแป๊บนึงนะดูก่อนว่ามีบายให้บายอีกไหม
สองหมื่นเอ้ยขอโทษ โซกะ โดดจากนี้ได้
23 23 18 20
อ๋อ มีให้บายอีกแต่ว่าน่าจะ
ต่อไหมต่อไหม
อ่ะ
เมื่อจบการต่อสู้แล้วโอเคแต่ไม่มีตอนนี้
13แวนเลย
อันนี้เป็น
23
บวก5,000มีเห็นบาย อ่ะต้องสับเพราะว่า มันต้องเผื่อปล่อยก่อน
สองได้
สองไลท์
เคาน์เตอร์บาร์จบ
โอเค
เมื่อจบการเดี๋ยวนะเนี่ย
คี ออกไป คีออกไป
ตอนนี้น้องมีบายอยู่3 ใบตัวนี้บวก
สามใบ
นี่สุด
3,000ตีแหวนเขาด้วย
โหดเกิน
12 พอดี
ๆแน่นอน
ของแวนคี
อืม
แล้ว
อันเดอร์โคเวอร์แม่ง
5,000
โอเวอร์
โหดนี่หว่า
เลือกแถวแนวตั้งที่อยู่อย่างนี้บาย
เอันเดอร์โคเวอร์โหดนี่หว่า
เรียกการ แถวหน้าทั้งหมดของแถวนั้น
KS เลย
เคลื่อนย้ายอ๋อได้โอเค
ไม่จะเป็นสกิลพิจารณาอะไรก็จะเป็น
จบการต่อสู้พี่ได้บายอันนี้เคลื่อนย้ายมาก่อนจาก skill อย่างนี้เคลื่อน
เรือนพ่อ
เลือกหนึ่ง
ย้ายมาเดี๋ยวพี่จะได้บายอีกแว่น
โอ้โห
น้องเสร็จไม่ได้ด้วย
ได้โปรโมแบงไม้มาครบแล้ว
สามฮะ จำได้ด้วยเหรอ
เอ้ยทำไม 200 200 200
ก็เกณฑ์หนึ่งอะเสร็จได้เหรอ
ใบละ 100 มันก็ตกใบละ
อ๋อหมายถึงตัวนี้เสร็จไม่ได้
อ๋อ
<laughs> คือพี่ภูพอพี่ตีอ่ะพี่ภูแกจะเสร็จเพราะว่าจะ
ราคานั้นนะมันไม่ตกกว่านั้นหรอกใบนั้นนะ
มันใช้อ่ะ
ได้ไม่ต้องโดนบายไง
แล้วหาโปรโมสไปยัง
พี่เล็งไว้แล้วน้อง
แล้วพี่ได้ 5,000อีกตัวหนึ่งไหม
เอ้ยหาโปรโมบรูซเนี่ย
ตัวไหนอ่ะ
สกิลแวนนะ
ยังไม่มา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
รอก่อนรอก่อน
ถ้าบายมันได้ครับเอ้ย
ผมขอดูก่อนบล็อกสี่ผมเป็นอะไร
อ๋อได้5,000 ใช่ไหม
อ๋อ
ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นบูทร่างใหม่
โคตรแรง
อื
เออพี่
เหมือนนาจีเวล
ม
ว่าน่าจะเป็นแบบของ
ผมเจ็บ
ซับ
เกียร์สอง
โอเค เมื่อจบการต่อสู้
เนี่ยเอาดิอย่าเป็นพีจีอย่าเป็นเหี้ยอะไรแบบว่าลิขิตอะไรไว้เลยขอร้องละเป็นอะไรเถอะ
เลือกเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งใบ บาย
เฮ้ยโอ้โห
ถ้าบอกเปลี่ยนเป็นชากรแห่งความรวดเร็วนี่ไม่
ยับเลย
บาย
ว่าเลย
แล้วก็ป้องกัน
ไม่ว่าเลยพิชากรแห่งการป้องกันโคตร
เคลื่อนย้ายแล้วก็เพลงตัวนี้มันเป็น
นี่ไงโดนตีปุ๊บบวกหมื่น
ลิขิตก่อนโอ้โห
auto น้องต้องหา
แต่ละครั้ง
จากในกองมาอีก
อะไรก็ได้อะมาเป็นแวนตัวใหม่เถอะอย่ามาเป็นของทับแวนตัวเก่า
โอ้โห เอาไป
ใช่ไหมน่าจะถูกนะ
เป็นได้นะแบบ
auto มีการบายปั๊บน้องทำทีนึงมีการบายปั๊บทำ
โดดทับแวนตัวเก่าแล้วได้สกิลตัวเก่าด้วยดีจบเลย
คิวไว้ที่ห้า
ทีนึงอ่ะ
ไม่ก็ดีพี่เอาแวนตีเสร็จปุ๊บ
คิวไว้ที่ห้า
ไม่เอา
คิวไว้ที่ห้า
เช็คมันนะเป็นทิกเกอร์เงี้ย
ถ้าคู่แข่งบายได้5,000
คิว 20,000
ไว้เนี่ยเอาเดนตัวเก่าตีเสร็จ
ตัวหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นบวกหมื่นแล้ว
ปุ๊บไล่ตก
โอ้โห
ดีวายสกิลตอนได้เช็ค
เอา
บวกหมื่นแล้ว2ใบ
เช็คได้เป็นคลิ
ลบคีย์หนึ่ง
โอ้โหรถชี้
เกินไป
เลือก unit นะจริงๆไม่ต้องเลือก
กระจอกไป
van ก็ได้นะแต่พี่อยากให้ van ดูเท่ดี
ลบคีย์หนึ่งเลย
คีหนึ่ง
โหดนะ
ก็โหดแหละแต่เป็นดีวายอะ
ต่อไปอันนี้ตีเสร็จแล้วต่อไปแวนการ์ด
อย่าเลย
แต่สกิลแบล็กไมล์ผมมันถูกออกในเกณฑ์หนึ่งหัวอาของเรื่องนะ
22 22บวก13 35
35ขี้เดียว
อุ้ย
ขี้เดียว
เกณฑ์หนึ่งหัวอาเงือกมันเก่งกว่าแบล็กไมล์ผมอีกนะ
ผมไม่กัด
บอกไง
ห้ามเล่นหรือห้ามคอพีจี
ขี้พลัง
ใช่เหรอเหมือนกัน
อุ้ย
ตัว
เป๊ะเลย
โอ้โห
นี้
เนี่ยตัวอา
หัว เกณฑ์หนึ่งหัวอา
โอเคได้เจอสักที
เงื่อนไขคืออะไร
เกียร์สองดาเมจเกียร์สอง
บูทและอะไรสักอย่าง แต่มันการต่อสู้นะ
ฮิว
แต่แค่นั้นก็โกง
ไม่ได้พลังแวน
การต่อสู้นะ
แล้วอ่ะ
โอเค
แต่ของผมเพิ่งเทิร์น
เอา
ถือว่ายังมีแกปอยู่
ตัวนี้ไม่มีพลังอะไรบวกงั้นก็14บวกหมื่น 24
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
ขอ15,000
เดี๋ยวเลย
เอ้ยน้อง22แล้วนี่ขอ5,000
สอง
อะไร เฮ้ยเหี้ยลูกตาเลยจริงว่ะ
ดูมือปั๊บ
ทำไมมือเยอะผิดปกติวะ
ไม่ไหวถ้าเป็นอย่างนี้
ก็
<laughs> ปกติมือน้อยกว่า
ผมไม่การแล้ว เก็บหนึ่ง
อ่ะผ่านไป
รอบูทร่างใหม่อยู่นะแล้วออกหลังสุดด้วยเหมือนดาจิเวลเลย
โอเค stand and draw
แปด
ดาจิเวลรอบที่แล้วก็ออกหลังสุดเกียร์สี่
อุ้ย มาอย่างนี้
ไปเดี๋ยว แปด
โอเคถือว่าทำดี
แปด
พลังใบเดียว
เข้า
ผมไร
เข้า
ไม่ครับ
Excel 2 จวนหนึ่ง
ขออนุญาตจั่ว
ขยับขึ้นไป
ปล่อยได้แค่ดำเดียว แล้วต้องเจอทิกเกอร์เลย
ตีแวนเลย10ก่อนดีกว่า10ก่อน10
มือหนังอยู่
คอ
ห้า
เจอฮิวได้ยิ่งดี
16
ไม่กัด
โดนนะแล้วไป
เอ้ยเดี๋ยวนะครบหรือเปล่า
ทิ้งเรา
นับก่อนนับก่อนไม่เป็นไรสบายสบาย
1 2 3 4 5 6 7
เป๊ะ
หรือเปล่า
แปดพลัง
1 2 3 4 5 6 7ทำไมมันอ๋อเพราะเป็น Excel 2นี่นะ
ลืม
รับเลย โอเคผมใช้สกิลแวน
บวก2,000
เอา1บวก 2,000
ฮากันตรงนี้ หลายคนฮากับตรงนี้แต่ระวังเขาเช็คดูดแล้วจะฮาไม่ออกเดี๋ยว
โอเคผมใช้ตัวนี้เปิดอันนี้ 14ครับสกิล
ลองเจ็บสองครั้ง เปิดสามหนึ่ง สอง
บัตหนึ่ง ลุก แล้วก็
ให้
ที่มันการโจมตีครั้งแรกไม่ลบพลัง
หนึ่งแม่
มีก่อนเลย
ที่ดับฝันไหมวะน่าจะดับนะร้อยลุ้นนะ
18
โอ้โห
จ่ายสอง
แต่พี่เผื่อไว้ปล่อยแวนดีไหมพี่ก็ยังคิดอยู่เลย
สี่ ไม่ได้หมื่นผ่านเถอะ
จะกาไหวไหมเนี่ยเวฟน้องเยอะ
ก็
อ่ะพี่ดับฝันดิ
อ่ะทิ้งมาเลย
โอ้ยไม่เจอตายแล้วอย่างนี้
โซบาหนึ่งใบ
โอเคผม ครั้งที่สองเลย14อีกครั้งครับเอ้ย 14อีกครั้ง
14 14
มีใบเดียว โอเค ต้องลงบอร์ดเต็ม
เสร็จ
เพื่อได้จั่ว
โอเคอันนี้ครั้งที่สามของแวนตี14ครับ2ได้
ตัวสอง
14 2ได้ 15,000 2ได้
อ่ะตียิง
โอเค
จี
สองไปเลย
ใช่
โอ้ยอีกแล้วไอใบฟอยนี่โอ้ย
draw
13
13
ผมออแวน
ออแวน
จวนหนึ่ง
แน่ใจเหรอ
15,000สองได้ละ
โอ้โหไม่มี
ไอ้ จั่วทิกเกอร์เปล่า
ตามหน้าไหม
1 2 3 อ่ะอันนี้ตีครั้งที่4
20 28 28
17ครับ
แล้วเดี๋ยวผมเช็คฟอนต์เป็น 383
17 ให้หมื่น
แวนเท่าไหร่
สกิลแวน
เช็คฟอนต์ไม่ได้
4ครั้ง
34
ทิ้ง2ใบ
ตอนที่ปา
ดีนะไม่มี
เกียร์2 2ใบ
28
เอ้ยนี่แวนตีครั้งที่2แล้วไหมเดี๋ยว อันนี้บวก5,000ด้วยดิ
อ๋อ ลืมอีกแล้
บวกลืมอันนี้บวก5ตัวมันบวก5
ว โอเค
ถือว่าไม่รู้นะไม่ย้อนแล้วเมื่อกี้ถือว่าไม่เกี่ยวแล้ว
จีเบอร์เป็น10
โอเค
จบนะ
อ่ะแวนตีครั้งที่ห้า
จบเทิร์นจ่ายห้าจั่ว
คราวนี้มันตีจะกลายเป็นลูกหมื่นบวก12
เทิร์น
12เป็น24เอ้ย อ๋อได้ trigger ด้วยได้ draw ด้วย
ใน trigger เมื่อกี้
โอเค ใช่
ใช่ไหมอ๋อน้องให้แวนใช่ไหม
ได้ draw ให้แวน
ก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ30,000เอ้ย22,000ใช่ไหม
เปิดเจ็ด
22,000เลยเพราะว่าบวกไป2,000แล้วก็ได้ trigger แล้วก็ได้ skill บวก5บวก5อ่ะ22,000เป็นเท่าไหร่นะอีกทีดิ34
อ่ะ34
โอ้โหตาย34พอไหมเนี่ย34อันนี้32
อันนี้ได้เดี่ยว
ไม่ยังเข้า เจอเข้าหมดแล้วพี่หมดตัวแล้ว
โอเค ได้เช็คพี่
โอ้โห คี
อ๋อแวน
คีข้างพลังข้างคีแวนพลังข้างใช่ไหม
เอ้ยอ๋อแวน ยู
โอเคนะครับโอ้โหเทนอะไรสู้ไม่ไหว
ดีครับเป็นเจ็ด
เอาเรื่องเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เอาเรื่องเหมือนกันใครเรียกว่าเป็นมีมนะครับคิดผิดแล้วนะครับตรงนี้เปลี่ยนประเทศไทยแน่นอน
I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake.